และทุกคนค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ให้กับเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวของเราคุณณเดชน์และคุณญาญ่าค่ะ โอ้โห ขออนุญาตนะคะ ทุกคนคะสวยหล่อกันไหมคะ สวยหล่อมาก สวัสดีทั้งสองท่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีทุกคนด้วยครับผม
นี่แหละค่ะ ก็ต้องบอกว่าคุณณเดชน์แล้วก็คุณญาญ่านะคะ อยู่คู่กับ Pantene ของเรามาเป็นเวลานานพอสมควรเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ทุกๆท่านน่าจะอยากเจอนะคะ กับเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวของเรากันแล้วค่ะ ที่บอกเลยว่าวันนี้หลาย ๆ ท่านน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้ว หรือว่าเคยแอบใช้กันมาบ้างแล้วเนาะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวของเรารวมไปถึงทุกๆท่านภายในงานนะคะ ร่วมอวยพรและพูดพร้อมๆกันว่า Pantene Flowmate คู่แท้ผมพลิ้วเด้งสวยพร้อมๆกันโอเคไหมคะ โอเค เดี๋ยวอ่ะขออนุญาตซ้อมก่อนหนึ่งครั้งแล้วกัน 1 2 3 Pantene Flowmate คู่แท้ผมพลิ้วเด้งสวย
โปรเมด
โอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตให้สัญญาณ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอนะคะ กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราอย่างเป็นทางการค่ะ พร้อมนะคะ 3 2 1 ค่ะ
แพนทีนโฟลเมด
Pantene Flowmate คู่แท้ผมพลิ้วเด้งสว
คู่แท้ผมพริ้วเด้งสวย
ย ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือคู่แท้ผมพลิ้วเด้งสวยของเราในวันนี้ค่ะ ว้าวแน่นอนเลยนะคะว่า <laughs> เอ็นดูคุณญาญ่ามาก เห็นอยู่ไหมคะ เห็นไหมคะ <laughs> วันนี้ค่ะก็เราจะมาพูดคุยกันนิดนึงดีกว่า ผ่านเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วก็เพื่อนเจ้าสาวของเราค่ะลำดับต่อไปขออนุญาตนิดนึงว่าเราขออนุญาตสอบถามค่ะ
ครับ
อันนี้คุณณเดชน์คะวันนี้สวยแล้วก็หล่อกันทั้งสองคนเลยมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างไหมคะเนี่ย
ขอบคุณครับ ดูแลยังไงเหรอครับ จริงๆก็ basic เลยครับผมนอนให้พอครับ
ค่ะ
ทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับผมแล้วก็เรื่องสุขภาพภายในเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเราก็ดูแลกันเต็มที่อยู่แล้วแต่เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกสุขภาพภายนอกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของเส้นผมและหนังศีรษะ
ค่ะ ค่ะ เส้นผมนี
ครับผม้
อุ้ยวันนี้ต้องแอบเห็นนิดนึงคุณญาญ่าค่ะผมสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ใช้อะไรนะคะ
โอ้ Pantene ค่ะ of course
<laughs>
แล้วก็ที่สำคัญคือใช้มานานมากๆมากๆค่ะแบบเกิน
ใช่แล้วใช่แล้ว
10 ปีแล้วค่ะแล้วผมยังสวยขนาดนี้ได้
ว้าว นี
จ่ริงๆต้องยอมรับค่ะว่าเป็นคนรักผมตัวเองมากๆ
นะคะ
เพราะฉะนั้นจะเป็นคนเลือกพอสมควรค่ะในแบบสิ่งที่เราใช้สำหรับทั้งหนังศีรษะและเส้นผมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
Pantene เขาตอบโจทย์ทุกอย่างที่เราต้องการค่ะแล้วยิ่งครั้งนี้เขามาในแบบแคมเปญที่น่ารักมากๆส่วนตัวชอ้บ
ค่ะ ใช่แล้วมาเป็นคู่แท
เพราะว่า
ชอบ
<laughs>
<laughs>
จริงๆแล้วคนมักจะแบบอาสระผมอย่างเดียวแต่ไม่ใช้ครีมนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เรื่องจริงค่ะคุณยายา
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่นี่คืออะไรคะโยนแปลว่าแบบนี้คุณณเดชน์สระผมใช้แชมพูอย่างเดียวเหรอคะ
ฮะ ซึ่งเป็นเรื่องแปลกแต่จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ใช้ครีมนวดหลังสระผมตลอดเวลา
อ่า
ใช่ใช่
ผมเป็นคนมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่าการให้การดูแลเรื่องของผมเส้นผมหรือหนังศีรษะเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะฮะ
ใช่ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ ค่ะ ใช่แล้วใช่แล้วค่ะเพราะว่าเอาจริงๆก็คือครีมนวดกับแชมพูคือต้องเป็นอะไรที่คู่กันจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะย่ารู้สึกว่าคนมักจะแบบใช้แค่แชมพูแต่ว่าจะ
ครับผม
skip ขั้นตอน conditioner ไปเลย ซึ่งอยากจะบอกว่าสำคัญมากๆทั้งสองขั้นตอนค่ะ
ค่ะ
ถ้าแชมพูแล้วต้องต่อด้วยครีมนวดค่ะเขาถึงได้มาเป็นคู่แบบนี้
ว้าว
ใช่ค่ะ
งั้นขออนุญาตสอบถามคุณญาญ่าและคุณณเดชน์ค่ะว่ารู้สึกยังไงดีกว่ากับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวคู่นี้ค่ะมีประสบการณ์ใช้แล้วรู้สึกชอบส่วนไหนหรือว่าตรงไหนบ้างคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมมากๆเหมาะสมเหมือนกับเราที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาว
ค่ะ
<laughs> ในฐานะวันนี้นะฮะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวนะของตัว
ค่ะ
Pantene Total Damage Care แล้วก็ตัวของครีมนวดผมนะครับ Miracle Collagen ก็
ค่ะ
วันนี้ก็ ผมเป็นตัวแทนของเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับผมก็จะมาเลยก็คือครีมนวดนั่นเองฮะก็จะบอกว่าผมเป็นคนที่ใช้ครีมนวดจริงนะครับแล้วก็ใช้ตลอดเวลาบางครั้งเนี่ยเราใช้พวก
ค่ะก็คือครีมนวด อืม ค่ะ
product หรือสเปรย์ผมเนี่ยตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ใช่
บางทีแล้วการใช้น้ำล้างหรือว่าใช้แชมพูชะล้างเลยบางทีอาจจะไม่พอใช่ผมรู้สึกว่าการใช้ครีมนวดในการที่จะเอาพวกของพวกเจลแข็งหรือว่าพวกสเปรย์ออกเนี่ย
อืม ไม่เพียงพอ ค่ะ อ๋อ สเปรย์
มันทำให้เราสระผมง่ายกว่าอีก
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น trick ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่า เป็นผู้ชายแล้วก็ชอบที่จะแบบว่าใส่พวก
ค่ะ
product hair เยอะๆเนี่ยก็ลองวิธีนี้ดูนะฮะ
อืม ค่ะแล้วคุณลายาคุณยาย่าล่ะคะ
ชื่อนั้นก็เท่ค่ะชอบค่ะ <laughs> จริงๆ
<laughs> คุณลายา
คล้ายๆพี่ณเดชน์ค่ะ
ค่ะ
คือเราทำผมทุกวันค่ะ เราเจอความร้อน เจอการม้วน การยีสเปรย์แบบ chemicals เยอะมากๆค่ะเพราะฉะนั้นตอนที่เรากลับมาบ้านแล้วเราสระผม
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการคือการฟื้นฟูและการกลับมาสู่สภาพปกติของผมค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง Pantene ตอบโจทย์ทุกครั้งค่ะ ต้องทั้งสองด้วยนะคะ ทั้งแชมพูและ conditioner เพราะว่าเขามีสูตรลับของเขาด้วยค่ะ
อืม จริงเหรอคะอันนี้กำลังจะถามพอดีเลยค่ะว่าทำไมจะต้องใช้คู่กันด้วยใช้ตัวใดตัวหนึ่งได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ส่ายหน้าเลย <laughs> เคยลองไหมคะคุณณเดชน์
เพื่อประสิทธิภาพของผมที่ดีและก็มีคุณภาพนะครับผมแนะนำว่าจริงๆต้องใช้คู่กัน
ค่ะ ใช้คู่กัน work กว่า
ใช่ครับผมใช่
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆ Pantene เขามีส่วนผสมลับที่ดีมากๆค่ะ นั่นก็คือโปรวีหรือโปรวิตามินค่ะ ซึ่งซึมซับแล้วก็ดูแลเส้นผมเราถึง
อืม ค่ะ
แกนการแกน
แกน
แกน
แกนขอบคุณค่ะถึงแกน
ครับ
แกนกลางแกนผมของเราถึงข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างวันนี้ค่ะต้องบอกว่าคุณณเดชน์คุณญาญ่าได้มาทำงานร่วมกันบ่อยไหมคะต้องถามก่อนในการออกงานคู่
ช่วงนี้ไม่ค่อยครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำงานด้วยกันครับ
บ่อยไหมบอกไหม ไม่บ่อยหรอ ค่ะ
ครับแต่เจอกันบ่อยครับเจอกันทุกวัน
เจอกันบ่อย <laughs> รู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้ได้มาทำงานคู่กันเพราะว่าเอาจริงทุกคนน่าจะแบบคุ้นชินกันแล้วก็สนิทสนมกันอยู่แล้วเหมือนคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราเลย
ทำงานด้วยกันก็สบายใจครับสบายใจแล้วก็ไม่มีอะไรครับเราก็มองหน้าก็รู้ตามองตาก็รู้ใจกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า
พี่ไม่ต้องเขินสิ
<laughs> พิธีกรเนี่ยแหละค่ะเขินลงไปข้างล่างได้ไหมคะ <laughs> อ่ะต้องถามก่อนค่ะว่าสำหรับวันนี้อย่างที่แจ้งไปคุณณเดชน์คะเคยชมผมคุณญาญ่าไหมคะว่าเอ๊ะมีความสวยนะหรือว่าวันนี้ช่วงนี้สภาพผมเป็นยังไงบ้างเคยติชมกันบ้างไหมคะเรื่องของผม
จริงๆแล้ว สำหรับผมเขาสวยตลอดเวลานะครับแล้วก็
ค่ะ หมายถึงคุณญาญ่าสวยหรือว่าผมสวยคะ
ใช่ ทั้งญาญ่าสวยคือมันคงเป็นองค์รวมทุกอย่างแหละครับผมเมื่อทุกอย่างมันออกมาสุขภาพดีไม่ว่าจะเป็นเส้นผมก็ดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หน้าตาก็สดชื่นนะครับผมแล้วก็สวยออกมาครับผม
ค่ะ ค่ะก็คือ perfect ทุกอย่างทั้งผมด้วยทั้งคุณญาญ่าด้วย
ครับผม
มีตัวช่วยเยอะค่ะ
มีตัวช่วยเยอะนี่แหละค่ะก็คือหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยนะคะแล้วก็เคยชินกับคุณญาญ่ารวมไปถึงคุณณเดชน์อยู่แล้วที่อยู่คู่กับ
<laughs>
Pantene ของเรามานานหลายปีมากๆแต่เมื่อกี้นี้คุณญาญ่าแจ้งเหมือนกันว่าได้มีการแบบออกงานทำผมตลอดไม่ว่าจะเป็นการไดการม้วนการดัดถูกต้องไหมคะอันนี้เราเคยกังวลบ้างไหมคะว่าวันหนึ่งถ้าสมมติว่าผมเราเนี่ยเกิดเสียขึ้นมาเราแบบกังวลไหมว่าวิธีการดูแลเป็นยังไงบ้าง
ครับ
กังวลสิคะย่ารู้สึกว่าแบบ จะมั่นใจถ้าผมสวยค่ะ
ค่ะ
ในวันไหนที่รู้สึกแบบ oh bad hair day ก็จะรู้สึกแบบ
อ่า
ไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจ
ใช่ค่ะก็เลยอยากจะให้ความสำคัญกับการดูแลเส้นผมค่ะ
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะก็เรียกได้ว่าตามยุคตามสมัยเนาะทรงผมก็คือเปลี่ยนไปบางทีบางวันอาจจะอัดสเปรย์เยอะหน่อยหรือว่าทำผมหนักนิดนึงใช่ไหมคะอย่างวันนี้แหละค่ะเราก็มีผู้เชี่ยวชาญหนึ่งคนแล้วกันค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะที่วันนี้เนี่ยจะมาแชร์ค่ะเทคนิคการดูแลผมสวยให้กับทุกๆท่านได้ชมกันและที่สำคัญมีประสบการณ์มามากกว่า10ปีแล้วค่ะผ่านคอร์สทำผมระดับโลกนะคะจาก Toni and Guy London ค่ะและเป็นทายาทรุ่นที่2ของร้านพิมพ์แฮร์ซาลอนด้วยนั่นเองค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับคุณพิมพ์พริมาสุนทรพักษ์นะคะจากร้านพิมพ์แฮร์ซาลอนขอเสียงปรบมือค่ะ